สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับบ่าวดงครับ วันนี้แมคโครของเรา ก็มาทำการขุดสระครับเหมือนเดิม มื้อนี้เป็นสระเก่าครับ เพิ่นมาให้ลอกใหม่ครับผม นี่ครับ ขุด ลอกใหม่ครับเพราะว่ามันตื้นแล้วเพิ่นว่าครับเจ้าของเพิ่น เพิ่นอยากได้คันคูไว้ปลูกเครื่องปลูกของครับนี่ครับต้นมะม่วงมันหยังครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นไรนาส่วนผสมครับมาเบิ่งกันนะครับ ว่ามื้อนี้แมคโคร เฮามันสิหนาใดครับนี่ครับเพิ่นปลูกต้นมะม่วงต้นหยังครับ เขียวเสวยครบหมดครับมื้อนี้ กำลังลงกำลังลงต้นไม้ใหม่ครับ ก็เลยอยากได้คันคูให้มันใหญ่ขึ้นอีก งานนี่ก็ เป็นการมาเก็บงานของเขาพร้อมครับ นี่ครับมีขั้นก่อนมาเฮ็ดแล้วครับทีมงานครับ นี่ก็เลย พวกผมก็เลยมารับต่อครับ ปลากระไรครับสระนี่ครับ เมื่อกี้นี่ก็มีแต่ปลาข้อครับผม จมอยู่ว่าเดี๋ยวสิลงไปถ่ายลงไปเบิ่งได้ครับ นี่ครับ เป็นการขุด แปลงสระใหม่ครับแต่งให้มันงามขึ้นครับ ว้ายจมนั่นนี่เนาะย่างไปนี่ โอ้ไปบ่ได้ได้แบบนี้ บ่ได้บ่ได้ครับ จมแน่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งที่เพิ่นปลูกของปลูกหยังไว้ครับ เป็นไร่นาส่วนผสม ปลูกต้นม่วงต้นหยังครับมาเบิ่งกันครับ นี่ครับ คือซุมนี้เพิ่งลงครับ อันนี้เป็นจักมะเกี้ยงพันธุ์หยังครับ น่าจะเป็นต้นมะเกี้ยงครับผม อันนี้ยังคันคูน้อยอยู่ครับเฮ็ดใหญ่กว่านี้ครับ ลงต้นมะม่วง ต้นมะม่วงต้นกระเดาครับ กำลังลงต้นไม้ไว้ต้นใหม่ครับ ซุมใหญ่แล้วก็ใหญ่ครับผม มีแต่พันธุ์ดีๆราคาแพง นี่ครับ ลงต้นไม้ไว้แล้ว หลายต้นแล้วครับ เสริมกันคูเพื่อสิลงใหม่อีก อันนี้ก็คือเป็นต้นเก่าแล้วครับ เป็นพันธุ์เขียวเสวยครับ เป็นมะม่วงเขียวเสวย คาดว่าพวกผมเฮ็ดงานอยู่นี่บ่ทันเฮิงครับหมดครับต้นนี้ครับ เจ้าของเพิ่นว่ากินได้เลยครับ เอาเลยตามสบายเพิ่นว่า ความยาวกะ บ่ปานใดครับผม ไปถึงโน่นครับ แล้วก็ตัดมาใส่ตัวเก่าที่เขาเฮ็ดไว้นี่ครับ เอาคาดว่ามื้อนี้ก็คือสิบ่ค่ำหรอกครับ ถ้าบ่มีหยังอุบัติเหตุครับ อ่าฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานรถแมคโครเด้อครับผม ถึงแต่ตัวเล็กแต่กระแจ๋วครับ งานมีกับคู่มือครับช่วงนี้ครับ อ่าฝากติดตามนะครับผม ว่าหลังจากทำเสร็จแล้ว มันสิเกี่ยวคือทางอื่นอยู่บ่ครับ กับงานนี้สิมีปัญหาหยังอยู่บ่ หรือว่าสิราบรื่นเนาะครับอ่าฝากติดตามได้ครับผมครับ ดินสไลด์ครับ เฮ็ดยากครับสระนี่ ดินมันเป็นตมครับ ดินเปียกดินเป็นตมเฮ็ดยากครับ ตอนนี้ก็ ใกล้แล้วครับใกล้ความจริงแล้ว ก็ถือว่า บ่เหิงครับแป๊บเดียวครับเฮ็ด ถ้าดินมันบ่สไลด์มันบ่เป็นดินตมครับ คือดินตัวนี้ยังบ่แห้งครับ เป็นตม ก็เลยเฮ็ดคันคูมันบ่ค่อยได้ครับบ่ค่อยงามปานใดครับ ตรงนี้ก็เพิ่นจกไว้ให้ปลาอยู่นะครับ หลายครับปลาก็ได้ บ่อตรงนี้ มื้อนี้ก็บ่มีหยังน่าตื่นเต้นนะครับ ว่ารถสิจมก็บ่จมครับ ทีแรกผมว่ารถคือสิจมครับก็บ่มีหยังเกิดขึ้นก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ ผมก็ขอฝากไว้แถวนี้แล้วนะครับ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ ทีมงานแมคโครพวกผมนะครับ ครับขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ